เพิ่นอยู่อยู่บ่เจ้าของเฮือนเพิ่นครับ
นี่ล่ะย่างอยู่นี่
เนี่ยเจ้าของเฮือนตัวนี้
ผู้โกโก้นี่ล่ะ
โอ้ยหวัดดีครับ นี่บ่ผู้ระเอาเฮือนหลังแล้วมาอยู่
ก็บ่ฮู้ว่าหลังแรกบ่แรกแล้วเวลา
บ่
บ่อันนี้ มาหาบันบ้านเลขที่ตัวนี้มันสิก่อนหมู่แม่นบ่
โอ้ บ้านเลขที่ก้อนหมู่กันคือหลังแรกที่ใหญ่
จักแล้ว
ต่อจากบ้านแคมนี่บ่
เออมาจากบ้านเขียม
ห้าสิบสองครับหลังที่ห้าสิบสองแสดงว่า
อืม ห้าสิบสามห้าสิบสี่
ห้าสิบสองห้าสิบสามห้าสิบสี่บ้านอีกุ้มแต่ก่อนมีสามหลังนี่ครับเป็นก่อนเสาเลยครับหนึ่งสองนึกภาพก่อนเสาเด้อ
อืม เออ เออ
หนึ่งสองแล้วก็สามนี่ครับนี่
เออ
โอ้ผมบ่ได้เอาไม้มาเพิ่นเว้าอยู่หันเองเพิ่นว่านี่ที่หลังแรกเพิ่นเพิ่นกระทอมนั่นจริงๆนี่นี่คือหลังแรก
นี่
ครับผมอันนี้ไล่ครบนี่เฮ็ดตั้งแต่มาอยู่เลยบ่ยาย
ไอ้พ้าเนี่ยบ่
ฟ้าเลยบ่ครับ
ก็เฮ็ดว่าโอ้ยคนรักษาเราตายแล้วคนมันยัง
บ่
เออ
จ้างเพิ่นเฮ็ดบ่สมัยตะกี้
เออซื้อเพิ่นแค่ละ บ่เพิ่นละแปดสิบบาท
บ่โอ้ครับ
แค่ละสามเมตรโอ้ยบ่แม่นเออแค่ละสามเมตร
อันยายนี่ มาตามพอหรือว่าออกมาอยู่ส่วนเจ้าของ
เกิดมาอยู่นี่เลยแต่เห็นแต่อยู่นี่
แม่ก็ออกอยู่นี่ดิหัน
ก็สิแม่นติ
กะคอด
พอใหญ่ขึ้นก็เห็นอยู่นี่เลย
<laughs> กะคอดอยู่นี่
อืม
โอ้ครับผมกับก็คือว่ารุ่นสองรุ่นแรกคือพอ
อืม อืม
โอ้ถึงถึงร้อยปีบ่ฮึบ้านนี่
ห่วยมันก็สิบ่ลอยบ่
ครับ
แต่แต่เฮาก็โตเบิ่งเนี่ยก็นี่ก็หกกลัวแล้ว
ครับครับร้อยกว่าแล้วเนาะ
เออผู้เฒ่าก็จนว่าตายไปหลายคน
ครับ ออกมาอยู่ในโพนในไฮในนางสิบ่
บ่แล้วก็บ้านเก่าเขานั่นย้ายหนีไปหมด
บ่ไปบ้านเก่าบ่
เออ
บ้านโอ้
พูดเขาย้ายไปอยู่อำเภอเดชไหม
ไปคั่วเบิด
เออ
แต่ว่าบ้านแต่เก่านี่ก็คือหมู่บ้านอยู่ แต่ว่าหางบ่บ่ใหญ่นี้กันไป
เออ เขานี่บ้านโนนดูนแหมโนนดูนโนนสนามแหมอำเภอเดชแหมเขาไปอยู่กัน
โอ้ตัวนี้ก็คือบ้านบ้านเก่าบ้านแก่อยู่บ่แม่นว่าบ้านออกมาอยู่ใหม่เด้อันนี้ผมเนี่ยเข้าใจว่าบ้านออกมาอยู่จากบ้านแขมเป็นลูกบ้านแขมที่จริงบ่แม่นได้บ้านเก่าบ้านแก่เขาย้ายหนีเบิด
เออเขาย้ายหนีจากบ่ บ่แล้ว อืม เออเขาหนีหมดจาก
นี่คือวิธีคือเปลี่ยนที่กันนะครับร้อยกว่าปีเพิ่นบ่ได้แอมหัวเด้นี่เป็นแบบบ้านเก่าบ่ได้มีหัวกับหัวไม้ไผ่
เออ อืม อืม
มันสิหาเบิ่งยาก
บ่มี
ครับผมพอดีนี่ล่ะมาเห็นเอ่อเจตนามาถ่ายผีผาเด้ครับมื้อนี้แต่ว่าก็ถามผู้ที่ออกมาอยู่ก่อนหมู่ในหมู่บ้านนี่คือบ้านอีกุ่มตำบลแขมอุทุมพรพิสัยศรีสะเกษ
อืม เกิดเกิดมาก็เห็นเอาโลด
เกิดมาก็เกิดที่บ้านหลังนี้เลยเนาะยาย
บ้าน เออ
เบิ่งที่เฮือนเพิ่นแต่ว่าเฮือนสมัยแต่ก่อนซำนี้ก็ใหญ่ได
ไงแล้วมีแล้วคนมี
คนมี
เออ
ย้อนกลับไปอีกห้าสิบ
ซุมื้อนี้ อืม
หกสิบปีนี่หลังใหญ่ได้ใหญ่
เออคนรวยเออ
คันผู้บ่มีอีนี่ผู้ต่อเหล่า
เออ
นี่คือหลังเมืองใหญ่นี่แต่ว่าเสาเพิ่นก็เปลี่ยนแล้วล่ะว่า
เออ เปลี่ยนหมดเปลี่ยนหมดเออ
เสาก็เปลี่ยนแล้วก็ฝาฝายังคือเก่าอยู่แต่ว่าหลังคาเพิ่นก็เปลี่ยนแล้ว
อืม เปลี่ยนแล้ว
มันผุพังไปตามกาลเวลา
เออลูกมาเปลี่ยนออกหมดแล้ว
บ้านเก่าแก่ของตำบลแขม
เฮือนก็ยกใหม่อยู่ถึงว่าแต่ก่อนเนี่ยมันก็ว่าอยู่ต่ำอะเนาะเกิดมาเราก็อยู่ข้างหลังต่ำเลยมุ่งหญ้าแล้ว
ครับครับครับ
จำความได้
โอ้จำความได้กับมุ่งหยาอยู่
เออมุ่งหญ้าผ้าเดียว
นี่ก็คือเฮือนหลังที่สองขึ้นมาอีก
เออผ้ากับผ้าไปตะโขบไหนจำความได้
นี่ก็คือโอ้ไม่ต้องโกงก็คือใบใบชาตินะเนาะโอ้
ภาษานั่นเออแต่ก่อนน่ะที่เกิดใหญ่ขึ้นมาจำความได้นะ
ครับครับครับโอ้คุณยายเว้าอันนี้ให้ฟังเนาะครับตอนนี้เพิ่นก็หกสิบกว่านี่ก็คือหลังที่สอง
อืม อืม
เอ่อของเพิ่นที่ชีวิตนี่แล้วก็ทางก็ยังคือเก่าอยู่
อืม
คือหมายความว่า
นี่ยังมีมาใหม่อยู่สมัยแต่ก่อนบ่แล้ว
เป็นดิน
ขามน้ำขามหยังไปวันนี้ก็มีน้ำอยู่หมองหมองสาน่ะไปคลองน้ำ
บ่โอ้ครับผมทางเป็นทางโบราณอยู่ไหนแต่ว่าไอ้วิวบรรยากาศนะคือคือบ้านสมัยเก่าแต่ว่ามันก็พัฒนาขึ้นมาแล้วไฟฟ้าไฟยังก็มีเบิดแล้ว
โบราณอยู่ อืม
แต่ว่ามันเป็นบรรยากาศเก่าๆอยากถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมเห็นว่าในเขตอุทุมพรพิสัยนี่ยังมีบ้าน
อืม
บ้านความคลาสสิกไว้บ้านเก่าบ้านแก่
คือสิแม่นหมองหมองเดียวเนาะ
ครับผมว่าผมว่าเห็นเห็นอยู่บ่เห็นใดเป็นบ้าน
อืมคือสิมีบ้านนี้บ้านเดียวกัน
บ่มีหัวนะ
อืม
มักบ่มีหัวแล้วก็เป็นแบบโล่งๆคือคนสมัยเก่าส่งแกล้งกันน่ะแหม
เออ
พี่น้องมายามกันเอิ้นเอิ้นหากันผู้ใดมาแต่กรุงเทพกรุงไทยเห็นกันเบิด
เออถือไปเออได้ยังก็ อืม
ฮู้จักฮู้จักเบิดนะว่า
เออ
อันนี้ เป็นอันนี้
นี่ยังก็ถือไปตรงกันถือไปกันเออ
บ้านเก่า เป็นพี่น้องอยู่เก่าครับส่งกันโอ้แต่ที่วิธีเก่าๆมันก็ม่วนเนาะ
อืมนี่เรา
ผมก็มีความสุขได้ยายมามาเห็นแบบนี้แล้วก็เออขอเบิ่งแหน่ให้เห็นยายบ่ให้ฟังสิมันคือผมเป็นเด็กน้อยแหม
เออมีเราไม่ยากก็ซื้อเอิญกันไปกินตีในงานในการ
ครับผมมันก็ถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนำหน้าทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยพี่น้องทางศรีสะเกษก็ได้เห็นนะว่าโอ้ศรีสะเกษบ้านเฮายังมีอยู่
แต่กี้ก็ พี่ชายเฮาก็ไปอยู่นำไสดิ
บ่
รู้จักว่าละใต้ล่ะที่ตีอยู่นำเขา
ซื้อจังได โอ้ฮู้จักอยู่
เออนำพวกสร้างนั่น
เราเรียนเป็นแอดรถ
บ่ฮู้แล้วบวชนี่แล้วก็อยู่หันนี่นำ
เออเราเป็นแอดรถลุงผม
เออนำลุงพวกสร้าง
ถือกันจนว่าตะกี้
เออ
ผมเป็นเด็กหน่อยอยู่โอ้สามไปสามมาเพิ่นแม่นเคยเคยหูจักกันเลย
น้องตีนี่ น้องสาวเราสิ
กับบ่ที่เลื่อนตะกี้บ่เออนั่นที่สาวไปสาวมาผมเป็นเด็กหน่อยเพิ่นเป็นแอดรถยังเท่แห้งได้สมัยตะกี้ก็หลังรถสองแถวตะกี้
เออ นั่นติหมู่เดียวกัน อืม เออ เออผู้ใดไปในเออเวลาที่ได้ที่ไหน
โอ้พี่ชายเนาะนั่นพี่ชายเพิ่นโอ้ถามไปถามมาก็แม่นเครือญาติเนาะก็หูจักกันอยู่มาก่อนแต่กันแต่ใช้วิธีรวมกันอยู่คนสมัยตะกี้
เออ เออ ก็ฮู้จักสิ อืม
โอ้
ก็เพิ่นแม่ตายเพิ่นก็เลยไปบวชนี่เพิ่นก็เลยไปอยู่พูน
เออแต่พ่อผมเนี่ยหูดีเพราะว่าเพิ่นรุ่นใหญ่เพิ่นสิพวกนี้
อืมฮู้ดีนำกันเสียเนาะ
ครับครับอืมนั่นล่ะคือวิถีชีวิตเนาะเกี่ยวของกันอยู่
อืม
แต่ว่าคันผมบ่ได้มานี่ก็บ่ฮู้พี่ฮู้น้องเด้บ่ได้ฮู้ว่าบ่ได้คุยกับยายก็บ่ฮู้ที่ไปที่มาก็สิจักบันทึกเรื่องราวไว้แหน่พอเก็บไว้ให้คนรุ่นหลังเขาเห็นว่าเออ
อืม เออ อืม
จังซี่เด้อหมู่บ้านแบบนี้เพิ่นสิตั้งมาได้บ่แม่นหมู่บ้านใหม่เด้บ่แม่นออกมาโพ้นหน้าแล้วบ่แม่นจากบ้านแขมเป็นหมู่บ้านเก่าที่เขาย้ายออกไปคั่วทางเดชอุดมเพิ่นบอกให้ฟัง
อืมไปนี่ยังไปว่าเวียนเขาหมู่เพิ่นกันแกงนั้น
อืม
ว่าไปพ่อน้องสาวสิตีแม่ว่าสินี่เพิ่น ฮู้
ฮู้เลยเพราะว่าเพิ่นก็อยู่ในกันตะกี้เพิ่นเพิ่น
ฮู้หมด อืมเลี้ยงควายนำกัน
ครับเพิ่นอยู่ในกันโอ
อืม้ ไปเลี้ยงควายนำกันอยู่ทง
ทงห้องบางอย่างนี่บ่
เออนี่ตีว่าห้องนี่ตีห้องข้องมันสูงเออช่องมันใส่น้ำแต้นเฮานี่ตีก็ไปเลี้ยงอยู่หั่นเออ
เออ ครับครับมันต้องแป้นน้ำมันต้องแต้นน้ำโอ้นั่นวิธีเลี้ยงกล้วยผมไปถ่ายคลิปอยู่ตัวว่าเอาเรื่องผู้บ่าวผู้สาวไปจีบกันอยู่หั่นมีแต่หมู่แต่พวกศูนย์รวมของวัยรุ่นสมัยตะกี้
เออเลี้ยงควายนำกัน เออก็ เออ เพิ่นนั่นก็ไอ้ผู้เพิ่นแกงนั่น เพิ่นก็เป็นบ่าวนะเพิ่นมาคุยสาวแล้วเว้ย
เออ
นั่นน่ะผู้เพิ่นคุยนั่งอยู่ในเตียงนั่นเพิ่นอ้วนมาว่าหัน
บ่ มาคุยสาวบ้านนี่นะ
<laughs> เอ
อต
อสาวละงิ้วตะกี้เพิ่นเป็นผู้บ่าวตัว
ี ครับครับ โอ้ ครับครับโอ้ยผมเห็นในคลิปผมเห็นอันยิ้มอยู่แล้วบัดนี้เห็นดีใจหลายให้ทายเราๆเพื่อนด้วยแป๊บนึง
แล้วก็ ตายเลยคือหยัง
ครับผมขอบคุณครับ นี่ครับคือเฮือนหลังเก่าเนาะเฮือนรุ่นหลังแรกที่ออกมาอยู่เนาะเป็นของงัวของควายเพิ่นคือเก่าๆได้ภาพเนาะครับเนาะ นี่คือวิถีเด้อครับวิถีเก่าๆนะครับคือบรรยากาศบ้านเฮาเนาะเพิ่งที่เพิ่นเลี้ยงหมอนนะครับอืม บ้านหลังแรกของบ้านอีกุมนะครับผม อืมงามนะครับเนาะฟ้าไล่ คุบเพิ่นว่านะครับ โอ้บักเกือนี่ครับมีต้นบักเกือนี่ครับย้อมผ้าไหมนะครับเสื้อด้ามลายลูกแก้วที่เพิ่นล่ำผีฝากันนี่แหละครับนี่แหละครับต้นบักเกือ โอ้หน่วยใหญ่
สุกจะไหน
หลายปีแล้วบักเกือต้นนี้
เอาออก
โอ้เขาเขาอาดดอกไฟอยู่บ่นี่บ่ใหญ่
เออกระทางครัวแล้วหาดอกไข่
โอ้นี่ห้อยอาดดอกไฟยังอยู่อยู่ครับนี่ นี่
บานี้โต๊ะจังสี่นี่เขาพันไฟเขาไปเฮ็ดด่านลูก
โอ้
เอาไปมาจก
ริมๆมันนี่บ่ครับนี่เฮ็ดบามบักจก
เออ เออนี่จังสี่นี่เขาเอาเอาหนีเอาหนีออกสี่นี่บ่นี่
อ๋อนี่
โอ
เอาจะขูดออกไป้นี่บ่ยาย
เออ
ซอซอเอานี่แล้วก็ไปเฮ็ดข้างบักไอ้จอบด้ามจอบด้ามบักจกนะครับโอ้เพิ่นบ่ให้ฟังกับบ่ฮู้ได้ครับนี่คนรุ่นเก่านี่
เออ ไปเฮ็ดได้บักเจอว่าเอา
โอ้เพิ่นบ่ให้ฟังกับบ่ฮู้ได้ต้นไม้โบราณต้นมะเกือ
อืมนี่เพิ่นอะนี่ภาษาก็จะสีเอาสีออกเขาเฮ็ดเฮ็ดด่านจอมนี่
โอ้มีหอนห้อยอัดดอกไฟได้บ่หั่นน่ะ
เออนี่ดิมองนึง
โอ้ห้อยเก่าแก่สมัยประสางพอเพิ่น
ได้พอแล้วอะดอกไฟนี่
นี่นี่อัดดอกไฟ
นี่มองนึง
โอ้อัดอัดรอบอันนี้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ก็ร้อยกว่าปีคือกันเด้นี่
ไม่เกิดมาก็เห็นเนาะจังซี่
โอ้เกินร้อยปีครับนี่ต้นไม้ต้นมะเกือเก่าเพิ่นว่าโอ้เพิ่นบอกให้ฟัง
เขาขายมันซื้ออยู่บ่ขาย
บ่โอ้เก็บไว้อนุรักษ์ไว้ยาย มันมันเสียให้มันเย็นต่อโลกให้ซุ่มเย็นบ้านเฮา
เย็นสีหอมมันหนาสุด
ครับผมมันหนาดีนะครับเก็บไว้เก็บไว้โอ้ มะเกือโบราณนะครับนี่บ้านโบราณแถมยังเก็บของโบราณไว้ให้ลูกให้หลานเบิ่ง
ย่อมผ้าไหมแล้วนี่
ครับผมเองก็ได้มีโอกาสมาเห็นก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับนี่
ไว้ได้ละจ้ะ
ครับผมเป่าเรื่องเก่าผู้เฒ่าก็มีความสุขผมก็มีความสุขกับผู้เฒ่าไปนำเรื่องเก่าๆของเฮานอกวิถีชีวิตศรีสะเกษเท่ากับผมขอบคุณครับ
อืม ไปไปจ้ะไปเออเออเออเอากินข้าวแล้วเขาก่อนไปหยัง
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม ครับครับผมไม่ยังครับยายผมไม่ยังครับขอบคุณครับ